กระแสแล้ว
ก็จริงๆไม่ได้ออกงานคู่กันมาพักหนึ่งแล้วแล้วอันนี้ก็คือได้ได้กลับมาออกงานคู่ด้วยกันก็คือ
ช่วย ครับ
ดีใจมากๆแล้วก็คิดถึงมากๆก็ได้มาเจอแฟนๆแล้วก็ได้มาเจอน้องด้วยได้มาทำงานด้วยกันก็สนุกครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกงานด้วยกันแต่ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่
ใช่
ที่จริงไม่เจอกันนานนะ
ก็ประมาณนึงก็คือใช้คำว่าไม่บ่อยดีกว่า
อืม
ครับมีเรื่อยๆแต่ว่าไม่บ่อย
ถ้าเทียบกับแต่ก่อน อืมแล้วพอคนมาเมนว่าเมื่อไหร่จะออกงานคู่กันคู่กันเรามีคำตอบให้แฟนคลับยังไงบ้าง
เรารู้สึกดีนะเอาเอาเอาหลักๆเลยคือรู้สึกดีเขาแสดงว่าเขาคิดถึงเขายังแฟนๆยังคิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
วันนี้แฟนๆมาค่อนข้างเยอะเลยเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ประมาณหนึ่งแต่ก็หลายๆคนก็ยื่นใบลาบอกว่าลางานไม่ได้นะ
เออพอรู้สึกไงบ้างพอหลายคนเรียกร้องว่าอยากเล่นคู่กับพี่เปอร์
<laughs> ครับ
ส่วนตัวปอยปอยรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ออกงานพร้อมพี่เปอร์เพราะรู้สึกว่า จะมีแฟนๆมาหาเราเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาออกกับคู่พี่เปอร์แล้วมันอุ่นใจครับแบบไม่ค่อยกดดันเหมือนออกงานคนเดียวแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาออกงานออกงานคู่ด้วยกันอีกครั้งก็
อืมเห็นบอกว่าไม่ค่อยออกงานคู่แต่ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่
ใช่ครับ
ใช่
ทำอะไรกันบ้างอ่ะ
ก็จริงๆจริงๆมีมีถ่ายถ่ายภาพยนตร์ครับก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งจบเพิ่งถ่ายจบไปนะครับเรื่อง สลิดโปรเจกต์ลาครับก็มีเล่นกับปอยด้วยก็เป็นเด็กแก๊งกันคือจะบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ะทุกคนต้องอยากติดตามแน่ๆถ้าปล่อยออกไปแต่ตอนนี้เรายัง spoil ไม่ได้เนาะ
อืมจริงๆมันแตกต่างจากหนังไอ้แตกต่างจากซีรีส์ยังไงบ้าง
โอ้ มันแตกต่างค่อนข้างเยอะครับคือคือมันเหมือนเอาจริงๆแล้วผมเปรียบเป็นงานศิลปะที่มันคนละศาสตร์กัน มีความใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนกันคือในภาพยนตร์เนี่ยจะมีความแบบ หลุดเข้าไปในเหมือนเหมือนตัวเรื่องที่เล่นเนี่ยมันจะมีหลุดเข้าไปในโลกของจินตนาการมากขึ้น แปลกใหม่มากขึ้นเป็นชีวิตปกติที่เราไม่สามารถเจอได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นต้องทำการบ้านมากขึ้นหรือว่าแบบจำเป็นจะต้องเวิร์กช็อปแล้วก็สนิทกับเพื่อนๆในทีมให้ได้มากขึ้นเพื่อที่จะช่วยเรื่องพวกนี้ครับ
จริงๆจริงๆเรื่องนี้มันถ่ายทำไปก่อนหรือเปล่าคะเพราะว่าติดโควิดอะไรปะ
คือจริงใช่ใช่เรื่องเรื่องนี้ตอนแรกอ่ะจะจะเปิดนานแล้วแล้วทีนี้ด้วยโควิดก็เลยผัดผัดมาเรื่อยๆจนจนล่าสุดก็คือเปิดไปประมาณสิ้นปีที่แล้วเนาะแล้วก็อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งถ่ายจบไปแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับสำหรับโปรเจกต์นี้
อืมแล้วพอเป็นไงบ้างพอได้ถ่ายหนังแล้วมันดูแตกต่างยังไงหรือว่า
เอ่อ รู้สึกรู้สึกแตกต่างเยอะเลยครับเพราะด้วยบทที่ปอยรับเล่นแล้วก็ ทุกทุกอย่างในกองมันรู้สึกแตกต่างจากซีรีส์คนละเรื่องเลยพี่แล้วก็รู้สึกว่าต้องทำการบ้านเยอะมากๆเลยสำหรับตัวปอยแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณดีกว่าใช้คำว่าขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสได้เล่นหนังกับพี่เปอร์จริง
อันนี้คือเล่นเป็นคู่กันหรือเล่นเป็นเพื่อนกัน
ก็คือจริงๆมันมันเป็นเป็นแก๊งเป็นแก๊งเดียวกันแต่ว่าเรามันใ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 นเนื้อเรื่องที่เล่นเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่แบบกุ๊กกิ๊กกันเออเล่นเล่นกันก็แก๊
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกัน
ก็คือคู่กันอ่ะเนอะ
กก็แก๊ก
ใช่ก็ยังคู่กันอยู่
ที่เข้าใจแบบชาวบ้านอ่ะ
ก็
ก็พูดพูดง่ายๆก็คือยังคู่กันอยู่
เออยังยังยังแบบยังเป็นกวนๆเดียวกันอยู่
เออ เออมันยากนะพอกลับมาต้องคู่กันใหม่แล้วต้องมาเป็นหนังด้วยแล้วเป็นแอคชั่นด้วย
ก็จริงๆ จริงๆไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยยากหรอกเพราะผมรู้สึกว่ามัน มันสนุกมากกว่าพอมันทำงานสนุกทุกอย่างมันก็สามารถลื่นไหลแล้วก็ก็ไปของมันได้โดยที่ที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันยากหรือมันอะไรอย่างเงี้ยครับแค่แค่ต้องเรียนรู้มากขึ้น
ใช่
จริงๆใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเยอะไหม
โอ้โหปอยว่าของปอยอ่ะน้อยอยู่นะ
ทำไมมาแตกต่างจากเราตัวจริงเลย
มันแตกต่างก็ไม่ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากของปอยแต่ว่าด้วยถ้าพูดไปก็จะหาว่า spoil
อืม
มัน
ไม่แกล้งเรา
แกล้งเล่ามันมีภาษาเป็นขั้นกลางด้วยของปอยเป็นตัวละครที่มีภาษาเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวในตัวละครก็คือปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรครับสำหรับตัวปอยแล้วก็ต้องท่องบทให้มันแบบเข้าหัวจริงๆครับตอนนี้
เออ
รู้สึกว่ามันยากขึ้นเยอะเลย
เออแต่ว่าจากใสๆมาก็ต้องเป็น
มันก็ยังมีความใสอยู่ครับแต่ว่าเป็นใสที่โตขึ้นมาหน่อยอีกระดับหนึ่งใช่
อย่างนี้แสดงว่าแฟนคลับสบายใจว่าคูเปอร์ปอยก็ ยัง ได้ไปต่อ
ยัง ครับ
ก็ก็ก็ใช่ครับก็คือคือเอาจริงๆจะบอกว่าก็ จะต่อให้แบบจะเติบโตกันไปขนาดไหนอะแต่แต่เราเชื่อว่าทุกคนอะพอทำงานแล้วแล้วเราอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันเราสนิทกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นวนวนเวียนเวียนยังไงเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสหรือมีโปรเจกต์อะไรดีๆทุกคนก็ยังได้เห็นอยู่แน่นอน
แต่เหมือนก่อนหน้านี้คือหลายคนก็มองว่าเราเป็นคู่จิ้นเรือแตกแล้วหรือเปล่าแบบเออแยกกันทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นตำนานเป็นตำนานไปแล้ว
คือคือจริงๆจะบอกว่าอีกกรณีเรือเรือแตกเนี่ยเราเราเราเฉยๆเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แตกเพราะว่าถ้าจากที่ถ้าทุกคนติดที่ติดตามเราจริงๆจากก็จะเห็นว่าเราก็ยังวนเวียนอยู่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเออบางทีน้องก็อาจจะมีงานของน้องบ้างเราก็อาจจะมีงานของน้องซึ่งส่วนตัวเปอร์เปอร์มองว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่า
ใกล้ๆเคียงกัน ใช่
เราได้เติบโตโตขึ้นในในในเส้นทางของเราอะไรเงี้ยครับ
ทำให้โตขึ้น
อย่างใน part ของซีรีส์หลายคนประกาศประกาศไปแล้วว่าจะทำจะทำแต่อยู่ดีโปรเจกต์ก็เงียบไปแหละแฟนๆก็เลยอกหักตรงนี้เราให้กำลังใจเขายังหรือจะแจ้งเขาให้ทราบว่า
ก็คือจะบอกไม่ต้องอกหักเพราะยังไงจะบอกว่าสลิดปีนี้ปีนี้ปีนี้สลิด on ปีนี้ครับแต่ว่าตอนนี้คือถ่ายจบแล้วแต่ก็อาจจะมีมีถ่ายแก้นิดนึงเพราะว่าด้วยด้วยตัวพล็อตเรื่องเนี่ยมันมันมี ซี จี หรือมีอะไรเยอะค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นพอถ่ายเสร็จไปปุ๊บมันก็อาจจะต้องมาดูว่าบางอันจะอาจจะต้องปรับแก้ไขเพราะฉะนั้นยังไงแฟนๆก็ได้ดู ซีรีส์อ่ะดูภาพยนตร์ของคูเปอร์กับปอยแน่นอนยังไงหายคิดถึงกันแน่นอนครับ
แล้วอย่าง myengineer นี่มันยังไงคะ
คือจริงๆได้ได้ยินได้ยินมาเหมือนกัน
กับเดอะบัตเตอร์ เตอร์
My My Engineer ก็คือได้ยินมาเหมือนกันเพราะว่าก็มีมีผู้ใหญ่เขาก็แบบพูดอยู่เหมือนกันแต่อันนี้ก็รอรอติดตามดีกว่าว่าว่ายังไงครับ
แล้วอย่างพอเวลาแฟนคลับมาถามว่าซีรีส์จะได้ดูไหมเราตอบแฟนคลับยังไงบ้าง
ของปอยเนี่ยของปอยปอยกับพี่เปอร์เนี่ยคือเป็นเป็นแค่แบบนักแสดงคนหนึ่ง
อืม
หนึ่งคนแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยปอยรู้สึกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ข้างบนแล้วก็ส่วนเด็กอย่างเราก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไร
อืม
ก็ก็หลัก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 พวกนี้มันก็เราเข้าใจเข้าใจทุกๆฝ่ายแหละเพราะว่ามันมันมีองค์ประกอบหลายอย่างไม่ใช่แค่นักแสดงไม่ใช่แค่ทางทีมงานไม่ใช่แค่ทางทีมผู้จัด มันมัน overall ทั้งหมดมัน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 ก็มีผลอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วสองโปรเจกต์นี้ยังจะมีอยู่ไหมหรือว่ามันยัง
คือเอาจริงๆคือมันไม่ได้ถูกปัดตกนะแต่แค่ว่าอาจจะด้วยถามถ้าถามผมอ่ะตามความรู้สึกผมนะก็คืออาจจะเรื่องในความเหมาะสมแล้วก็จังหวะด้วยว่ายังไงอะไรเงี้ย
แต่จริงๆมันนานไปแล้วหรือเปล่ามันหลายปีแล้ว
เอาจริงๆนานไหมสำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันก็นานแต่ว่า ถ้าสมมติโปรเจกต์มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ เราก็รู้สึกมันก็ไม่นานเกินไปหรอก
แล้วถ้าให้สถานะเรือเราวันนี้คือสถานะเรืออะไร เรือน้อยเราออกจากฝั่งหรือว่าไงลูก
เป็น
อ่ะคิดเลยว่าเรือเรายังไงตอนเนี้ย
เอ่อ
เราก็ยังเป็นเรือเราเป็นทุ่นแปซิฟิกจากเรื่องโคนัน
โอ้
เราไม่ได้เป็นเรือแต่เราเป็นทุ่น
ใครอยากเข้านะใครอยากเข้าให้ โอนเงินเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย
เราก็คืออยู่กลางทะเลโดยที่แบบว่าค่อนข้างมั่นคงยังก็ยังอยู่ครับ
ใช่ ก็ยังก็ยังรออยู่ใช่
เออเราอยากขอบคุณแฟนคลับยังไงบ้างที่เขายังช่วยประคับประคองเรือเราไม่ให้แตกเหมือนที่ทุกคนคิด
ครับ
เอาจริงๆก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็ support ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรในในฝั่งไหนสายไหนก็แล้วแต่ทั้งอาจจะเกี่ยวกับ ในวงการหรือไม่เกี่ยวกับในวงการแต่ทุกคนก็ยังเอาใจช่วยยังยัง take care ยังส่งกำลังใจยังให้ความรักกับเราซึ่งเราดีใจมากๆจริงๆก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังแบบยังรักแล้วก็ยัง support กันอยู่
อืมแต่ละคนตอนนี้นอกจากหนังแล้วมีผลงานอะไรบ้าง
ผลงานเหรอครับก็มีสลิปโปรเจกต์ล่าคู่กันครับ
แล้วของเราทำอะไรทำยูทูบ
ปอยก็มี YouTube ฝาก
ทำเนี่ยทำอะไรบ้าง
เป็นรายการชื่อรายการกระติบกับปอยนะครับสามารถไปติดตามได้นะครับถ้าใครอยากจะดูรายการแบบครัวแตกๆหน่อยพังๆหน่อยก็สามารถไปดูได้ครับ
เราทำอาหารเป็นแล้วป่ะ
เป็นแต่ว่าเป็นนิดนึง
ก็เราไปเรียนมาดิ
เป็นแต่ว่า basic ปอยคือแบบเริ่มจากนี่ครับ
แล้วตอนนี้อ่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ขยับไปนิดนึงตรงนี้
อ่ะกี่ อี พี แล้วทำไมมันเคยหยบมานิดเดียว
มันค่อยๆเป็นประสบการณ์เรื่อยๆใช่เราเร่งรัดไม่ได้พี่
แล้วเมนูอะไรที่เราทำรู้สึกว่าดีอร่อย
โหไม่น่าจะมีเลย
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าว่ามันอาจจะกินได้แต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้อร่อย
แล้วจริงๆเราเคยทำให้เขากินดิ
เคยกินครับ เคยกินเค้กเคยกิน
ก็เออจำได้ว่าทำมาเค้กให้แล้วดูหน้าคูเปอร์ก็ดูแบบ
ไม่ก็คือถ้าถ้าพี่อยากกินพี่บอกได้
ให้เราอยู่เลย
เดี๋ยว อี พี ต่อไปปอยจะทำแล้วปอยจะมาแจก
ไม่เป็นไรคูเปอร์กินเถอะพี่
แล้วก็ให้พี่พี่รีวิวมาว่า
ไม่เป็นไรคูเปอร์ทาน
โอ้ยพี่เกรงใจใช่ไหม
เขาทำมาเยอะเขาทำนิดหน่อยเออ
อ๋อโอเค
อ่ะช่องทางการติดต่อของเราว่ายังไง
ต้องพาไป
อ่าช่องช่องของเรา
ก็ของปอยนะครับสำหรับของปอยนะครับก็ ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับปอยก็คือติดตามสามารถติดตามได้ในช่อง ไตร Creation นะครับใน ไอ จี ไตร Creation แล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยนะครับ พี โอ วาย จุด พี วาย
ครับก็ติดตามติดตามได้นะครับใน Cooper underscore พันสิทธิ์ในในในชุกทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี หรือว่าจะเป็น
Twitter
เอ่อ Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็ยังเข้ามาเล่นยังมาพูดคุยได้อยู่เสมอนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ